หนังสือคู่มือ แล้วก็อาจารย์หลายท่านที่เรียนใช้กันเยอะ ในหนังสือคู่มือชอบอธิบายที่นี้ เขาเรียกว่าวิธีขัดแย้ง วิธีขัดแย้ง วิธีขัดแย้งที่มาก็คือว่า เขาพยายามจับเท็จ ได้ ก็คือถ้าแล้วเนี่ยมันเป็นเท็จได้กี่กรณี กรณีเดียวเมื่อหน้าจริงหลังเท็จ เขาพยายามจับเท็จให้ได้ ถ้าจับเท็จได้แสดงว่าเป็นเท็จไหม อ้าวจับเท็จได้อะ ไม่เป็นถ้าจับเท็จได้ จับเท็จไม่ได้แสดงว่ามันเป็นอะไร เป็นจริงอ่ะ หาข้อผิดมันไม่เจอมันครับจริงตลอดใช่ป่ะ นะเขาเลยใช้วิธีขัดแย้ง ให้ประโยคนี้เป็นเท็จแล้วเช็คขึ้นไป ถ้าไม่ขัดแย้ง แสดงว่าไม่เป็น tautology ไม่ขัดแย้งก็แสดงว่าเป็นเท็จถูกป่ะ หาข้อขัดแย้งไม่ได้คือจับเท็จมันได้ ไม่ขัดแย้งนะ เท่ากับไม่ ไม่ขัดแย้งก็คือจับเท็จได้ เขาแสดงว่าเป็น tautology แต่ถ้าเกิดมันเกิดการขัดแย้งขึ้น นั่นหมายความว่าเราจับเท็จมันไม่ได้ จับเท็จมันไม่ได้แสดงว่าอะไร เอาจับเท็จไม่ได้ แสดงว่าเป็น tautology หรือเป็นจริงนั่นเอง นึกออกปะครับอ่ะยกตัวอย่างข้อนี้ นี่นะผมจะจับเท็จมัน ผมจะจับเท็จมัน ถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณี กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ โอเคไหม และเป็นจริงกี่กรณี กรณีเดียวคือ หน้าจริงหลัง จริง ถูกป่ะครับ นิเศษ P เป็นจริงแสดงว่า P ตัวนี้เป็นอะไร เท็จ เท็จถ้าแล้วอะไรได้จริง เท็จถ้าแล้วอะไรได้จริง จริงก็ได้เท็จก็ได้ใช่ป่ะ ถูกไหม นั่นหมายความว่า Q ตัวเนี้ยเป็นได้ทั้งจริงและเท็จ ถูกป่ะครับ อ่ะนึกออกไหมนี่นี่นี่เอางี้ดีกว่า ดูนะ ดูนะ not Q เป็นอะไร not Q เป็นอะไร not Q เป็นเท็จแสดงว่า Q เป็น จริงเท็จถ้าแล้วจริงได้อะไร จริงแสดงว่านี่เกิดการขัดแย้งไหมเนี่ย เกิดไม่เกิด ไม่เกิด ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนไล่ได้เลยนะ ประโยคถ้าแล้วเป็นเท็จ ตัวนี้จริง ตัวนี้เท็จ not Q เป็น not Q เป็นเท็จ Q เป็นจริง ใช่ป่ะฮะ และเป็นจริงก็คือหน้าจริงหลังจริง not P เป็นจริง P เป็นเท็จ เท็จถ้าแล้วจริงได้จริง พอดีไหมฮะ ลงตัวตลอดเลย นั่นแสดงว่าถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ผลลัพธ์สุดท้ายจะกลายเป็นเท็จ แสดงว่าเราจับเท็จมันได้ไหม เราจับเท็จมันได้ไหม ได้ จับเท็จได้แสดงว่าอะไร จับเท็จได้แสดงว่าทอตหรือไม่ทอต ทอตหรือไม่ทอต ไม่ tautology เมื่อกี้นี้ตีตารางทอตเปล่า ตีตารางวิธีแรกทอตไหม ก็ไม่ tautology ใช่ป่ะ นึกออกไหม นะ แสดงว่าอันนี้มันไม่ขัดแย้งไง ไม่ขัดแย้งก็ไม่ทอตไง ไม่ขัดแย้งก็ไม่ทอต นักเรียนสังเกต ที่เราจับเท็จมาได้ ที่เราจับเท็จมาได้ เมื่อ P เป็นเท็จ Q เป็นอะไร จริง นักเรียนช่วยดูตารางครับ ช่องที่ P เป็นเท็จและ Q เป็นจริงครับ ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอะไร วงไว้ด้วย วงไว้ด้วย ช่องที่ P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอะไร ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอะไร เอาดูตารางสิ บรรทัดที่สามเห็นเปล่า เห็นไหมบรรทัดที่สาม P เป็นเท็จ Q เป็นจริง ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอะไรครับ ผลลัพธ์สุดท้ายเป็นอะไร ผลลัพธ์สุดท้ายที่อยู่ในช่องช่องช่องขนานเนี่ยเป็นอะไรฮะ เป็นเท็จ เห็นไหมฮะ นั่นหมายความว่าเราหากรณีที่มันเป็นเท็จได้ เมื่อมีกรณีที่เป็นเท็จ แสดงว่ามัน tautology เปล่า ทอตไหม ไม่ทอต อันนี้คือวิธีที่สอง อันนี้ผมบอกแล้วนะ ที่โรงเรียนสอนแบบนี้นี้เปล่า มีไหม ตารางเนี่ยผมว่าทุกโรงเรียนสอนหมด วิธีนี้ว่าส่วนใหญ่ หนังสือคู่มือส่วนใหญ่เฉลยวิธีนี้ นักเรียนไปเปิดหนังสืออ่านเนี่ยคือวิธีนี้หมดนะ นะ วิธีที่สาม วิธีสามเนี่ยเป็นวิธีที่ผมชอบใช้ที่สุดเลย ผมบอกเลยนะวิธีขัดแย้งผมไม่ค่อยถนัด ทำได้แต่ไม่ถนัด คือไม่ค่อยได้ฝึก แต่เข้าใจ ผมชอบวิธีที่สาม เป็นวิธีที่คนเขาไม่ค่อยทำกัน หนังสือก็ไม่ค่อยเฉลย วิธีผมเนี่ยหนังสือไม่ค่อยมี นะ แต่ผมชอบมากเพราะผมถนัดด้วย นะ วิธีที่สามเนี่ยมันก็มาจากวิธีที่สองนั่นเอง คือพยายามจับเท็จมัน ทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นเท็จ จับเท็จมันให้ได้ ถ้าจับเท็จได้แสดงว่ามันไม่เป็น tautology แต่ถ้าจับเท็จไม่ได้แสดงว่ามันเป็น tautology อ่ะมาดู ประโยคสองประโยคเชื่อมด้วยถ้าแล้ว การจับเท็จ ทำดังต่อไปนี้ครับ มันมีได้สองหลักใหญ่ๆหลักที่หนึ่ง ให้ข้างหลังเป็นเท็จ แล้วเช็คข้างหน้า ถ้าแล้วเป็นเท็จได้กี่กรณี กรณีเดียวคือ หน้าจริงหลังเท็จ ถ้าเกิดข้างหลังเป็นเท็จ แล้วหน้าเป็นเท็จด้วยแสดงว่าอะไร แสดงว่าอะไร แสดงว่าเป็น tautology คือเป็นจริง ถ้าข้างหลังเป็นเท็จข้างหน้าเกิดเป็นจริงหมายความว่าไง จริงถ้าแล้วเท็จได้อะไร เท็จแสดงว่าไม่ tautology ถ้าข้างหลังเป็นเท็จข้างหน้ามีทั้งจริงทั้งเท็จหมายความว่าไง หมายความว่าผลผลลัพธ์สุดท้ายมีโอกาสเป็นทั้งจริงทั้งเท็จอันนี้ก็ถือว่าไม่เป็น tautology สรุป tautology เกิดเมื่อข้างหลังเป็นเท็จข้างหน้าต้องทำไมด้วย เท็จด้วย วิธีที่สอง ผมบอกเรียนนะ วิธีที่หนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับโจทย์แบบนี้ โจทย์ประเภทให้ประโยคมาแล้วเช็คตรวจสอบ วิธีที่สองเหมาะสำหรับ เรื่องการอ้างเหตุผล เรื่องการอ้างเหตุผลเนี่ยมันจะเหมือนกับการทดสอบ tautology ที่เชื่อมด้วยถ้าแล้ว นักเรียนสังเกตนิดนึงว่า tautology เนี่ยมันมีแบ่งเป็นสองฝั่ง เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อมันเหมือนเรื่องอะไร สมมูล เชื่อมด้วยถ้าแล้วมันจะไปเหมือนเรื่องการอ้างเหตุผลเดี๋ยวจะมีอีกหัวข้อหนึ่งการอ้างเหตุผล นะ วิธีคิดจะเหมือนกัน การตรวจสอบ tautology เชื่อมถ้าแล้วอีกหลักหนึ่งก็คือให้ข้างหน้าเป็นจริง แล้วเช็คข้างหลัง ถ้าหน้าจริงหลังจริงด้วยแสดงว่าอะไร จริง tautology ถ้าหน้าจริงแล้วหลังเกิดเท็จ ไม่ทอตถ้าหน้าจริงแล้วหลังออกมาจริงก็ได้เท็จก็ได้ ไม่ทอต tautology จะเกิดขึ้นได้เมื่อหน้าจริงแล้วหลังทำไม จริงด้วยเอาล่ะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู อย่างข้อนี้นะ ดูนะครับ ผมบอกนักเรียนแล้วนะครับว่า ในการทดสอบเนี่ยมันมีหลายวิธีก็ขึ้นอยู่กับความถนัดขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของนักเรียน สามวิธีนี้ถ้าถามผมผมชอบแบบไหนผมชอบแบบสามเพราะผมถนัดที่สุดแต่ถ้าเกิดไปเจออาจารย์ที่เฉลยแบบแบบที่สองก็จะถนัดแบบที่สองแล้วแต่แต่ละท่านนะฮะ อ้าวดูวิธีทำ ผมจะให้เริ่มจากตรงนี้เป็นเท็จก่อน not Q เป็นเท็จแสดงว่า Q เป็นอะไร จริง P ถ้าแล้วจริงได้อะไรครับ P ถ้าแล้วจริงได้อะไรครับอ่าถ้าแล้วข้างหลังเป็นจริงออกมาเป็นอะไรเลย จริง จริงและ P ได้อะไรครับ จริงและ P ผมสอนหมดแล้วจริงและ P ได้ P ถูกไหมครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยตรงนี้คือ P ไปถ้าแล้วกับเท็จ ตัว P ตัวเนี้ยมันมีโอกาสเป็นจริงก็ได้เท็จก็ได้ ถ้า P เป็นจริงผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไร เท็จ ถ้า P เป็นเท็จผลลัพธ์มาเป็นอะไร จริง สรุปแล้วผลลัพธ์สุดท้ายมีโอกาสทั้งจริงทั้งเท็จ อย่างนี้เป็น tautology ไหม ไม่เป็นจบ เข้าใจวิธีไหม คือสุดท้ายมันมีทั้งจริงทั้งเท็จ แสดงว่า เพราะว่า P ตัวเนี้ยเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ไง แสดงว่าผลลัพธ์สุดท้ายมีโอกาสทั้งเท็จทั้งจริงปนกันอยู่ แสดงว่าไม่ใช่ tautology งงไหมงงไหมเข้าใจวิธีป่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองฝึกกันดูแล้วเราจะรู้ว่าเข้าหลักยังไง ที่ผมสอนนี่ผมจะสอนวิธีนี้นะ บอกก่อนนะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนอยากรู้วิธีนี้เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ ได้เหมือนกัน ผลลัพธ์สุดท้ายต้องเท่ากันนะครับ อ้าว ดูแบบฝึกหัดที่สามข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งครับ นักเรียนดูเลย อ่ะ เริ่ม อ่ะ ดูนะ ผมบอกก่อนนะ ผมจะเฉลยแบบวิธีที่สามนะ หรือจะแบบสองด้วยไหม เอากี่แบบ จะแบบเดียวหรือสองแบบ เอาสองแบบก็ได้ ถ้าสองแบบนักเรียนต้องเขียนแยกเป็นคนละครึ่งนะ แต่ถ้าถามผมนะ ผมไม่อยากให้นักเรียนทำหลายๆวิธี เพราะอะไรรู้ป่ะ มันสับสนน่ะ นึกออกไหม คือมันเรียนแล้วมันสับสน ผมเองยังเป็นเลยนะ คือผมถนัดแบบเนี้ย แล้วให้ผมมาทำแบบที่ผมไม่ถนัด <coughs> บางทีผมก็งงๆเหมือนกัน อันนี้ยอมรับเลยนะ คือมันมันมันมีสองวิธีไง แค่วิธีเดียวบางคนบอกยังไม่รอดเลย สองวิธียิ่งไปกันใหญ่นะ แต่ถ้าเรียนอยากรู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองทำให้ดู อ่ะ ดูข้อนี้นะครับ เริ่ม ตัวเชื่อมหลักคือใคร <coughs> ตัวเชื่อมหลัก ถ้าแล้วให้ข้างหลังเป็นเท็จ Q เป็นเท็จใส่ที่นี่ P ถ้าแล้วเท็จได้อะไรครับ อ้าวเร็ว P แล้วเท็จอะจำได้ไหมถ้า P เป็นจริงได้อะไร ถ้า P เป็นจริงได้เท็จถ้า P เป็นเท็จได้อะไร ถ้า P เป็นเท็จได้จริงเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรฮะ not อะไร <coughs> not P P และ not P เป็นอะไรเสมอ P และ not P เป็นอะไรเสมอ ฮะ P และ not P เป็นอะไร เท็จเท็จถ้าแล้วเท็จออกมาเป็นอะไร จริงสรุปข้อนี้เป็นอะไรครับ tautology ให้ข้างหลังเป็นเท็จข้างหน้าเท็จด้วยนี่ไงฮะ ข้างหลังเป็นเท็จข้างหน้าเท็จด้วยแสดงเป็น tautology โอเคไหมเรียบร้อย คือถ้านักเรียนใช้วิธีที่สามเนี่ยนักเรียนต้องแม่นยำไอ้ที่ผมบอกตอนต้นเนี่ยนะ อะไรเจออะไรได้อะไรเนี่ยต้องแม่นยำ ไปฝึกมานะหัวใจเลย แล้วใช้เยอะด้วยบอกไว้ก่อน เอาล่ะครับเรียบร้อย ไปแล้วนะ โจทย์ให้เสร็จก่อนเร็ว อ่ะเดี๋ยวผมเฉลยวิธีขัดแย้งให้ดู ข้อนี้ถ้าเฉลยวิธีขัดแย้งทำงี้ ดูนะครับ ดูนะครับ วิธีขัดแย้งเขาจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับเป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณี กรณีเดียวคือ หน้าจริงหลัง เท็จ หน้าจริงก็เชื่อมและและเป็นจริงมีกี่กรณี กรณีเดียวคือจริงทั้ง คู่ ที่เป็นจริงใส่จริงที่นี่ จริงแล้ว Q ได้จริง Q เป็นอะไร Q เป็นอะไร จริงถูกไหม ว่าจริงตัวนี้กับ S ตัวนี้นี่ตัว Q เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะ Q เหมือนกันใช่ Q เหมือนกันผลลัพธ์น่าจะทำไมกัน เหมือนกันแต่ตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขัดแย้งอย่าง ตัวนี้บอก Q ต้องจริงแต่ตัวนี้บอก Q ต้องเท็จ แสดงว่าเกิดการขัดแย้งขึ้น เกิดการขัดแย้งขึ้นหมายความว่าที่เราพยายามจะจับเท็จมาจับได้ไหม จับไม่ได้เมื่อจับเท็จไม่ได้แสดงว่ามันเป็นอะไร เป็นจริงเสมอ แสดงว่านี่เป็นอะไรฮะทอสอะไร ทอสจริง นี่ไงฮะเกิดการขัดแย้งใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้ขัดแย้ง นะ ขัดแย้งกันแสดงว่าเป็นอะไรฮะเนี่ยขัดแย้งกันแสดงว่าเป็นอะไรครับ ขัดแย้งกันแสดงว่าเป็นอะไรครับ เป็น tautology เข้าใจปะครับ งงไหมนี่งงไหมวิธีนี้งงไหม เลือกเอานะแล้วแต่ความถนัดนะ นะ คือถ้าใครถนัดแบบนี้จะคิดแบบนี้ผมก็ไม่ว่านะ นะถ้าไม่ถนัดคิดแบบผมอีกแบบวิธีหนึ่งก็ได้นะ นะก็เลือกเอา นะครับ ก็ดูด้วยกันว่าเวลา เดี๋ยวก่อนข้อสอบโรงเรียนมีข้อสอบบรรยายแบบนี้นะ ให้เขียนป่ะ ถ้าเขียนขอแนะนำทำแบบวิธีที่โรงเรียนอาจารย์ที่โรงเรียนสอน เพราะว่าอาจารย์บางท่านเนี่ยเขายอมรับวิธีคนอื่นไม่ได้ คือเขาสอนแบบเนี้ยใครแทงวิธีอื่นไม่เอาไม่ยอม ซึ่งผมบอกไม่ถูกนะจริงๆอ่ะ เพราะอะไรเรียนการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือการแก้ปัญหา ปัญหาปัญหาหนึ่งมีวิธีแก้ได้หลายวิธีไม่จำเป็นต้องวิธีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรียนไปเจออาจารย์ประเภทยึดติดกับว่าต้องวิธีการเท่านั้นวิธีคนอื่นไม่เอา อันนี้ลำบากหน่อยนะ นะผมเคยเคยเรียนตอนสมัยผมเรียนผมก็เจออาจารย์แบบเหมือนกัน คือผมใช้วิธีผมอ่ะ อาจารย์เขาเฉลยวิธีอาจารย์คำตอบกันเขาไม่ให้คะแนนผม ไม่ได้จับเนี่ยไปอธิบายให้ฟังว่าวิธีผมคิดอย่างเงี้ยผิดตรงไหน สุดท้ายอาจารย์บอกเออเธอเอาคะแนนไป <laughs> ก็ผมอธิบายได้อ่ะคำตอบก็ถูกอ่ะตรงไหนอ่ะ นะ มันมีเหตุผลการอธิบายไงต้องเดินไปอธิบายให้ฟังเลยว่าอธิบายได้ยังไงนะ โอเคนะ อ้าวต่อไปข้อ ข้อสอง อ่ะดู ดูนะ P แล้ว Q และ Q แล้ว R ถ้าแล้ว P แล้ว R อ่ะ เริ่มเลย ดูนะครับ จะเอาที่ไหน เลือกนะผมว่าวิธีผมก่อนนะ ดูนะครับ ตัวนี้ตัวเชื่อหลักคือใคร ถ้าแล้วให้ข้างหลังเป็น เท็จ มีได้กี่กรณี ถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณีฮะ กรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จ ผมก็เอา P เป็นจริงมาใส่ที่นี่ เอา R เป็นเท็จมาใส่ที่นี่ จริงถ้าแล้ว Q ได้อะไรครับ เอาแล้วตอบ จริงถ้าแล้ว Q ได้อะไร ถ้า Q เป็นจริงจริงใช่ไหมถ้า Q เท็จได้เท็จ Q ถ้าแล้วจริงได้ Q Q ถ้าแล้วเท็จ Q ถ้าแล้วเท็จ ถ้า Q เป็นจริงได้อะไร เท็จถ้า Q เป็นเท็จอะไร ได้อะไร จริงให้ผลลัพธ์ออกมาทำกับ Q ตรงข้าม Q เรียก not Q Q และ not Q เป็นอะไรเสมอ เท็จเท็จมาถ้าแล้วเท็จออกมาเป็น จริงสรุปแล้วประโยคข้อนี้เป็นอะไรครับ ข้อนี้เป็น tautology จบ งงไม่เข้าใจวิธีคิดไหม ก่อนนักเรียนสรุปนี้ได้ไหมเนี่ยสรุปมาได้ไหม ซึ่งผมสอนแบบที่แล้วจำได้ไหม วิธีการสรุปนะว่าเจออะไรนะถ้าเรียนสรุปตรงนี้ได้ก็จะได้คำตอบครับ เรียบร้อยนะครับสรุปแล้วข้อสองก็เป็น tautology ใครแย้งได้ไหม เอาด้วยนะหาใครอยากได้ไปเป็นไปนะ นะ รู้ไว้ดีก็ดีนะ เวลาใช้เนี่ยถนัดไหนก็ที่นั่นแหละนะ โจทย์ได้เสร็จก่อน เรียบร้อยครับ มาดูวิธีขัดแย้ง วิธีขัดแย้งทำในนักเรียนบอกผมดิเริ่มยังไง เริ่มจากถ้าแล้วตัวนี้เป็นอะไร เท็จมีกี่วิธี ถ้าแล้วเป็นเท็จกี่กรณี หน้าจริงหลัง เท็จ หลังเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณี กรณีเดียวคือ หน้าจริงหลังเท็จข้างหน้าเป็นจริงกี่วิธี ข้างหน้าเป็นจริงกี่วิธี กี่กรณีกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังจริง ตัว P เนี่ยเป็นจริงมาใส่ที่นี่ จริงถ้าแล้วอะไรได้จริง จริงถ้าแล้วอะไร จริงใช่ไหมว่า นะ ตัวนี้จริงนะ R เป็นเท็จมาใส่ที่นี่ อะไรถ้าแล้วเท็จได้จริง อะไรถ้าแล้วเท็จจริง เท็จสังเกตไหมว่า Q ตัวนี้กับ Q ตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้น ขัดแย้ง ถ้ามันขัดแย้งอย่างนี้แสดงว่าทำไมฮะเป็นตัวจี้ไหม ขัดแย้งเป็นตัวจี้ไหมขัดแย้ง เป็นหรือเปล่า เป็น มันเกิดการขัดแย้งหมายความว่าเราจับเท็จมันไม่ได้ เราพยายามจับเท็จมาแล้วแต่มันจับไม่ได้ จับเท็จไม่ได้เมื่อจับเท็จไม่ได้แสดงว่ามันเป็นอะไร จับเท็จไม่ได้แสดงมันเป็นอะไร อ้าว จับเท็จแสดงไม่ได้แสดงมันเป็นจริงตลอดใช่ป่ะ คือเราพยายามจะหาข้อผิดมันไม่มี มีข้อเท็จนะ โอเค อ้าวต่อไปข้อสาม อ่ะ ลงเลยครับข้อสาม ข้อสามนะ P แล้ว Q และ not P not อะไร not Q แล้ว not P อ่ะเริ่มเลย เอาวิธีไหนก่อน แบบไหนแบบนะ วิธีผมก่อนนะวิธีนี้นะให้ข้างหลังเป็นโอ้โห not P เป็นเท็จ P เป็น จริงจริงแล้ว Q ได้อะไร จริงแล้ว Q ได้ จริงแล้ว Q ได้ Q เป็นจริงได้อะ จริงถ้า Q เป็นเท็จ ได้เท็จจริงแล้ว Q ได้ Q Q และ not Q เป็นเสมอ เท็จเท็จถ้าแล้วเท็จออกมาเป็น จริงแต่ข้อสามนี้ tautology ไหม เป็นโอเค อีกวิธีต้องเอาไหม เอาไม่เอาต้องเนอะเอาวิธีเดียวพอ เอาแบบไหนดีกว่าให้เลือกระหว่างขัดแย้งกับวิธีเอาวิธีไหนชอบวิธีไหนเลือกผมไม่ดูวิธีเดียว เอาวิธีไหน สามสอง แล้วแต่นักเรียนใช้ได้หมดแต่วิธีสามนะวิธีสามอ้าวต่อไปข้อสี่ สี่ครับ P หรือ Q และ not P ทั้งหมดถ้าแล้ว Q เป็น tautology หรือไม่ นักเรียนก็เริ่มเลยให้ข้างหลังเท็จเริ่มจากอะไร Q เป็นเท็จ Q เท็จมาจากนี่ P หรือได้อะไรครับเร็ว ได้ P P และ not P ได้อะไรครับ ได้เท็จเท็จเท่าเท็จเป็นครับ จริงสรุปแล้วข้อสี่เป็น tautology ไหม เป็นเป็น เป็นข้อสี่ก็เป็น tautology ไหวไหม โอเคไหม เอาละครับต่อไปข้อห้า เอาห้าข้อหกทำเองครับห้าหก ห้าหก ง่ายๆเลยครับข้อห้าหก ข้อห้าครับ P และ Q ทั้งหมดแล้ว P พร้อมกันเลย ให้ข้างหลังไม่ P เป็นเท็จใส่นี่เท็จแล้ว Q อะไร เท็จและ Q ได้ และตัวหนึ่งมาเลย เท็จเลยเท็จแล้วเท็จมาเป็น จริงเพราะฉะนั้นข้อห้าเป็นที่ไหม เป็น ข้อหก เป็นไหมครับเช็คหน่อยเร็ว P ถ้าแล้ว P หรือ Q ให้ข้างหลังเป็นเท็จอีกกรณีครับหรือ กรณีเดียวคือเท็จทั้งคู่ P เป็นเท็จมาใส่ที่นี่เท็จแล้วเท็จเป็น จริงสรุปข้อหกเป็นที่ไหม เป็นสรุปแล้วข้อหนึ่งข้อหกเป็น tautology ทุกข้อ ลงเช็ค tautology ที่จะเป็นยังครับ ได้นะอ่ะมาสามข้อสุดท้าย นักเรียนมาดูครับแบบการทดสอบ tautology นะฮะมีสามข้อย่อย นะครับ พร้อมกันครับความเร็วเลย นะข้อหนึ่งข้อใดเป็นจริงกรณีก็คือเขากำลังหาข้อเป็นอะไร เขากำลังหาข้อที่เป็น tautology choice ไหนครับ คำตอบข้อหนึ่งนะข้อเป็น tautology คือข้อ สอง อ่ะนักเรียนช่วยเช็คซิทอตยังไงเอ่ย เร็วช่วยเช็คหน่อย ไหนบอกวิธีคิดผมมาบ้างดีกว่าคิดให้ดูเยอะนักเรียนบอกพร้อมๆกันเร็ว ผมอยากฟังวิธีคิดนักเรียนนักเรียนคิดได้ก็จะเข้าใจอ่ะเริ่มยังไง ให้ข้างหลังเป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จมีกี่กรณี หน้าจริงหลังเท็จ P เป็นจริงใส่ที่นี่ Q เป็นเท็จใส่ที่นี่จริงและเท็จได้ เท็จเท็จแล้วเท็จเป็น เท็จแล้วเท็จเป็น จริงสรุปข้อที่เป็น tautology คือข้อ สอง เข้าใจพี่ไหม เวลานักเรียนเจอข้อสอบเนี่ยนักเรียนยังไม่รู้หรอกต้องเช็คหนึ่งใช่ไหมสองใช่ไหมสามใช่ไหมใช่ไหมถูกป่ะคือต้องเช็คทุกข้อ นะเวลาทำทุกข้อนะครับ ต่อไปข้อสองข้อสองถามอะไร ประพจน์ข้อใดมีโอกาสเป็นเท็จเออเขามีโอกาสเป็นเท็จหมายถึงไงฮะช่วยวงเล็บหน่อย มีโอกาสเป็นเท็จก็หมายถึงไม่เป็น ไม่เป็น tautology tautology มีโอกาสเท็จเปล่า นะมีโอกาสเท็จหมายถึงไม่เป็น tautology ข้อไหนครับ ข้อสี่นะอ่านักเรียนดูข้อสี่นะข้อสี่ P และ Q ผมฝากนักเรียนลองไปคิดข้ออื่นนิดหนึ่งนะว่าข้ออื่นไม่ ยังไง พร้อมๆนะอ่าพร้อมกัน อ้าวเร็วพร้อมกันเลยเริ่มอ้าวบอกวิธีคิดมา ให้ข้างหลังเป็นเท็จอีกกรณี หรือเป็นเท็จกี่กรณี กรณีเดียวคือ เท็จทั้งคู่ not P เป็นเท็จ P เป็น จริง not Q เป็นเท็จ Q เป็นจริงจริงและจริงได้จริงจริงแล้วเท็จเป็น แสดงว่าข้อนี้เป็น tautology ไหม ข้อสองก็ถามข้อใดไม่เป็น tautology ข้อใดมีโอกาสเป็นเท็จวงเล็บไม่เป็น tautology เอง นะ อ่ะต่อไปข้อสามประพจน์ต่อไปนี้เป็นสัจจนิรันดร์ก็คือเป็น เป็น tautology สัจจนิรันดร์คือจริงตลอดนะตลอดจริงตลอดคือ tautology นั่นเองข้อครับ คำตอบข้อนี้ก็ได้ choice สี่ นี่เรียนผมบอกอย่างหนึ่งนะ นี่เป็นประสบการณ์นะ ข้อสอบถามว่าข้อใดต่อไปนี้จริง